สาม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์แดดไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อน้องแม็กครับ ผมอายุหกขวบครับ ผมอยู่ชั้นอ สามทับสามครับ ผมอยู่โรงเรียนมาริบิสบอวินครับ โตขึ้นผมอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับ ผมจะขยันฝึกซ้อม แล้วก็หมั่นฝึกซ้อมหนักๆครับ แล้วก็รู้แพ้ รู้ชนะบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจรุกิจกันโท ผมอายุ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็ก
เอามือลง มือลง แล้วก็อ่านต่อ ชื่ออะไร
เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจรุกิจกันโท ผมชื่อน้องคิวพีครับ ผมอายุสี่ขวบครับ ผมอยู่โรงผมอยู่โรงเรียนยอเซฟครับ ผมอยู่อนุบาลหนึ่งครับ โตขึ้นผมอยากเป็นทหารครับ
เพราะอะไร
ทหารต้องมีระเบียบวินัยครับ
ที่เล่นตลอด อะไรที่ชอบเล่นนะ
เก็บของเล่น ตื่นมาเก็บที่นอนครับ
อะไรที่เราชอบใส่แพมเพิร์ส
ไม่ใส่ ผม ผมไม่ใส่แพมเพิร์สครับ